ตกนานยังสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสมาชิกทางเพจครับ ก็มาติดตามสถานการณ์น้ำป่าจากเทือกเขาพนมดงรักครับตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ เดี๋ยวนะครับ อยู่ในพื้นที่ห้วยแก้วหมู่ที่ 6 บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเราครับในพื้นที่เทพรักษาครับดูจากปริมาณมวลน้ำแล้วก็น่าจะเพียงพอ กับนาข้าวครับตอนนี้เดี๋ยวไปสอบถามเจ้าหน้าที่ดูครับสวัสดีครับคุณพี่ก็ดูจากปริมาณน้ำครับน่าจะเพียงพอไหมครับตอนนี้
สวัสดีครับก็ เป็นฝนตก ที่ถือว่าตกหนักเมื่อสักครู่นี้เองครับตกครั้งแรกแล้วก็ น้ำ จะไหลมารวมกันที่ห้วยแก้ว น้ำไหลมารวมกันที่ห้วยแก้วพอดีทำนบด้านบนของห้วยแก้วนั้น มีจุดที่มันน้ำมันล้นมานะครับน้ำล้นมาแล้วก็มาท่วม พื้นที่ตรงนี้นะครับท่วมแล้วก็ ท่อระบายน้ำระบายไม่ทันก็ทำให้ถนนที่พี่น้องสัญจร ไปสวนนะครับของหมู่ที่6บ้านละแต้นั้นขาด มีความกว้างประมาณ5 เมตรลึกณวันนี้น้ำกัดเซาะไปเรื่อยๆนะครับผ่านมาประมาณชั่วโมงเศษๆเนี่ยลึกประมาณ3 เมตรนะครับลึกประมาณ3 เมตร มวลน้ำตอนนี้มันกำลังลดลงนะครับ เมื่อช่วงที่ฝนตกใหม่ๆนั้น พื้นที่ตรงนี้นะครับ
โอ้ครับ โอ้ถล่มแล้วครับ
พื้นที่ตรงนี้น้ำบนถนนเนี่ยน้ำมันจะท่วมผิวถนนนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันลดแล้วนะครับ คาดว่าอีกประมาณชั่วโมงเศษๆก็คงจะลดแต่ว่า ถามว่ามันจะท่วมพื้นที่ทางการเกษตรของพี่น้องไหมไม่ท่วมครับเพราะพื้นที่การเกษตรของพี่น้องนั้นสามารถรับน้ำได้อีกเยอะ เพราะเป็นฝนที่ตกครั้งแรกนะครับที่มี ที่หนักเนี่ยมันเมื่อประมาณเที่ยงเศษๆวันนี้เองครับ
ก็ พื้นที่ทั้งหมดของเทพรักษาก็เกือบ 30,000 ไร่เนาะพื้นที่ทำนา คาดว่าเพียงพอไหมครับดูจากปริมาณน้ำ
ไม่เพียงพอครับ นะครับไม่เพียงพอว่าพรุ่งนี้เช้าน้ำก็แห้งหมดนะครับ เผลอๆไม่ถึงพรุ่งนี้เช้าด้วยซ้ำไปเพราะว่าฝนไม่เคยตกเลยมีความแห้งแล้งแต่เพียงแต่ว่าวันนี้มันมีความพิเศษหน่อยคือตกหนักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึงชั่วโมงดีอะครับ
ก็ภาพที่เห็นก็น่าจะเป็นข่าวดีของชาวนาเรานะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็ที่เห็นอยู่นี้ก็จะให้ดู บรรยากาศมวลน้ำจากเทือกเขาพนมดงรักนะครับตรงจุดห้วยแก้วครับตอนนี้ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับในพื้นที่ของเทพรักษาก็ประมาณเกือบ 30,000 ไร่ครับที่เป็นการพื้นที่ทำนานะครับตอนนี้ก็น่าจะรองรับน้ำได้อย่างสบายๆครับตอนนี้แดดก็ออกแล้วก็ไม่น่าจะมีฝนลงมา แต่ถ้านะครับท่านผู้ชมแต่ถ้า คาดว่าถ้ามีฝนตก วันนี้ทั้งคืนทั้งวันอีกก็น่าจะมีปริมาณน้ำที่เพียงพอ ในพื้นที่ตำบลเทพรักษาและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้แก่พวกพื้นที่ด้านล่างไปได้แก่ตำบลดมตำบลชบอะไรประมาณนี้ครับอันนี้เจ้าหน้าที่ก็ออกมาสำรวจปริมาณมวลน้ำ ครับผมก็ติดตามต่อครับ
ครับ ก็ พื้นที่ของลำห้วยแก้วตรงนี้นะครับมีการขุดลอกเมื่อเดือนเสร็จสิ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับระยะทางประมาณ ผมจำตัวเลขไม่ได้น่าจะ 2,000 กว่าเมตรนะครับ ขุดลอกลำห้วยใหม่ก็ น้ำเพิ่งไหลมารวมเต็มลำห้วยนะครับ เต็มลำห้วยเพราะฉะนั้นในการขุดลอกก็จะมีการคั่นไว้เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับคั่นไว้เป็นท่อนแต่วันนี้น้ำมันไหลรวมมาในปริมาณที่มากกว่าปกติ นะครับทำให้ล้นตลิ่ง
โอ้ ไอฝั่งนี้เป็นคลองใช่ไหมครับที่เห็น
ด้านนี้เป็นคลองครับ
ไอตรงนั้นเป็นพื้นที่การเกษตรใช่ไหมครับ
ด้านนู้นเป็นพื้นที่การเกษตรเป็นท้องนาครับ
อ้าว มองไปเหมือนกับเป็นคลองเลยครับที่น้ำ
ก็น้ำมันเต็มลำคลองนะครับทีนี้มันล้นตลิ่งไปก็ เลยหลากมาทางด้านของนา พื้นนาของพี่น้องนะครับนิดเดียวนะครับก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะ ยุบแล้วครับ
จากที่เห็นน้ำเยอะๆตรงนี้จะไหลถึงหนองขนานถึงตำบลดมตำบลบ้านชบไหมครับ
ไม่ถึงหรอกครับอย่างเก่งที่สุดก็อยู่ประมาณน้องขนานนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งน้องขนานของหมู่ที่7บ้านศาลานั้นขณะนี้น้ำแห้งหมดนะครับน้องขนานน้องตะบุญถึงน้องตะเคียนเนี่ยน้ำมันจะอยู่ก้นฝายก้นอ่างทั้งหมดเพราะว่าน้ำระดับนี้ก็ยังไม่เพียงพอนะครับก็พี่น้องที่อยู่ด้านล่างก็คั่นเป็นไว้ในท้องไร่ท้องนาก็หมดแล้วนะครับ เผลอๆน้ำมวลนี้อาจจะไปถึงแค่ ตรงสะพานโรงเรียนบ้านละแต้แค่นั้นเองนะครับ
ก็ฝากอะไรถึง พี่น้อง
พี่น้องที่อยู่ด้านล่าง
ที่ ด้านล่างครับ
ไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจเห็นมีภาพในโซเชียลในอะไรต่างๆไม่ต้องตกใจเพราะว่ายังไงก็ไม่ลงไม่ถึงครับ
ก็ฝากถึงพี่น้องด้านล่างนะครับก็ให้เตรียมกักน้ำครับไม่ใช่ให้เตรียมหนีน้ำคือให้กักน้ำครับคือกว่าน้ำจะมาขนาดนี้ท่านผู้ชม
กักน้ำไว้ถ้าไปถึงตรงไหน ครับ เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าฝนมันจะตกอีกเมื่อไหร่นะครับว่าปีนี้เพิ่งมีครั้งแรกที่ตกหนักขนาดนี้นะครับ
ก็ เพิ่งเห็นภาพแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับเพิ่งครั้งแรกเลยครับ
ครับกี่ปีแล้วครับแบบนี้
ของปีนี้ครับของปีนี้
ปีที่แล้วก็แทบจะไม่เห็นนะครับปีนี้ก็แทบจะไม่เห็นเพิ่งได้เห็นครับเป็นบุญตาไหม
ครับปีที่แล้วก็ไม่เห็น ใช่ ก็
ครับท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นภาพบุญตาน่าจะเป็นอะไรที่ชาวนาเรา ต้องการมากที่สุดครับตอนนี้
พี่น้องชาวนาก็น่าจะยิ้มออกนะครับถึงแม้ว่าฝนจะมาล่านิดนึงนะครับ
แต่
ก็พอยิ้มออก
โอ้ถล่มแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ผมก็ต้องหนีครับแอดก็ต้องหนีแล้วหนีตายครับตอนนี้
น้ำตรงนี้น้ำพอถนนมันขาดแล้วก็น้ำก็จะกัดเซาะความกว้างเราไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยความกว้างมันจะอยู่ในระดับไหนนะครับเพราะมันกัดเซาะไปเรื่อยๆ
ครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่ทำงานตอนนี้ก็ทำงานอย่างหนักครับออกตรวจตาทุกพื้นที่อยู่ครับตอนนี้ ครับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หนะครับตอนนี้ ก็ข่าวประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่อยู่ด้านล่างนะครับให้รีบ กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรนะครับตอนนี้เพราะว่า ไม่ได้ ให้เรา นี่ก็พากันเดินเท้ามาครับตอนนี้ ต้องถอดรองเท้าถอดรองเท้าครับเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศมุมกว้างๆครับ ท่านผู้ชม ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมหนึ่งคนครับที่เข้ามาดูครับหนึ่งคนก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องท่านอื่นๆที่ไม่ได้ดูการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ ครับผมขอบคุณครับ